มานี่มา
สวัสดีครับ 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 โอ้โห ไปไปไปเลย ทั้งสองตัวเลย ไปเลย โอ้โห แม่เปิดประตูปุ๊บโผล่เข้ามาเต็มๆเลย วันนี้เราก็จะมาให้อาหารผู้หิวโหยหรือเปล่า
นั่นไง
ฮะ เป็นผู้หิวโหยหรือเปล่าเนี่ย หรือหิวกระหาย
งับมือเลย
มาให้อาหารเด็กๆกันนะครับ เด็กๆที่จริงกินแล้วนะครับ พ่อเอามาให้ช่วงบ่ายสามทุกวันนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเราก็จะให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือตอนเช้าเขาจะได้กินข้าว2คาบนะครับ ทั้งจากพ่อเอามาให้ตอนเช้าแล้วก็อดิศรกินเสร็จก็ให้อีกรอบนึง2คาบ ตอนเที่ยงเขาจะไม่ได้กินข้าวเพราะแม่เขาจะไม่ให้อาหารนะครับ เขาก็จะได้กินข้าวตอนเย็นอีกตอนบ่ายสามนะครับ พ่อผมเอามานะครับ แล้วก็เป็นช่วงเย็นก็คือหลังจากที่พวกผมกินเสร็จนะครับ ก็จะเอาให้อีกรอบนึงนะครับ
ให้เขากินเช้าบ่ายสามแล้วก็ตอนเย็นก็ตอนดึก
ตอนนี้ก็จะเป็นลาบหมูนะครับ พอดีแอดซื้อมาจากเซเว่นนะครับ เต่างอยนะครับ หน้าเซเว่นเต่างอยนะครับ ก็จะมีลาบหมูขาย แล้วก็ข้าวผัดนะครับ ที่จริงมีโครงไก่ด้วยนะครับ ผมซื้อโครงไก่มาอีก2ไม้ แต่ว่าแม่เขาบอกว่าอ้วนแล้วนะฮะ เยอะแล้วก็เลยเอาไว้ให้กินพรุ่งนี้นะครับ ปิ้งไก่2ไม้คนละไม้นะครับ
ตอนเช้าเขาให้กินถ้ากินกลางคืนมันดูน่ะมันจะกลมเป็นหมูแล้วนะก็เหมือนเพื่อนน่ะดูพุงออก
ไข่นุ้ยเหลืออาบน้ำยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับ
ก็ไปถามพี่หมีดิทำอะไรน้อง
ยังไม่ได้อาบน้ำให้ไข่นุ้ยนะครับ ไม่ได้ซื้อ
พี่หมี
ต้องไปหาซื้อน้ำยาอาบน้ำ
ใคร
โอ้ พรุ่งนี้เดี๋ยวพ่อไปซื้อน้ำยาอาบน้ำอยู่บ้านหนองแดงมาให้ดีกว่า
จะไปเอาผ้าห่มด้วยไง
พรุ่งนี้เดี๋ยวไปเอาผ้าห่มด้วย เดี๋ยวกลับมาอาบน้ำให้ไข่นุ้ยนะครับ
มันดูเพื่อนว่าไข่นุ้ยท้องหรือเปล่า
ไม่ท้อง อ้วนเฉยๆไข่นุ้ยยังไม่เป็นเมน ไข่นุ้ยท้องไม่ได้ อ้วนกลม โอ้โหกินเก่งมากเลยนะ
ไม่พออิ่มเขาอะ
ไปเล่นกับโนอาไหม กลัวแต่
อาบน้ำก่อน
กลัวแต่ ไม่เห็นกันนานแล้วจำกันไม่ได้ เดี๋ยวไข่นุ้ยนอนทับเลย
ดูเขาจะไปแย่งพี่เขา งานเห็นไหม อย่าไปแย่งพี่
อย่าไปแย่งพี่หมีหยุดพี่หมีกินอะไร
พี่มีความสุขในการกิน
มีกินอะไรนะ เอา
เนี่ยชิ้นเดียวเขาก็กินได้
ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่จะมีอันนั้นอยู่
เอาอะไรมากิน
มีข้าวผัด
เอา หมดแล้ว หมดแล้วเหรอลูก ไปแล้ว ลานกว้างนี้มีแต่เป็นที่เล่นของเด็กๆนะครับ ไม่รู้คาบอะไรกันมานะทั้งรองเท้านะครับทั้ง ถ้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ถึงเวลามัดพี่หมีแล้วนะครับ จะไม่ปล่อยให้เล่นทั้งคืนนะฮะ เพราะดื้อมาก นะครับ ถึงเวลาพี่หมีแล้วลูก พี่หมีอ้วน เดี๋ยว พ่อหาโซ่ก่อนโซ่อยู่ไหนอะ โซ่อยู่ไหนครับ ถึงเวลานอนแล้วนะลูก นี่นะครับ ของคอละไปนอนไปนอนไปนอน อิ่มไหมนะ ไม่อิ่มก็พอแล้ว อ้วนแล้ว พรุ่งนี้ค่อยกินนะพรุ่งนี้มีไก่ให้กินนะ เดี๋ยวเราไปล้างมือนะครับเข้าบ้านนะ ฝากกดไลค์ นะครับ ให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ adisornfamily นุกกี้แฟมิลี่แล้วก็ขอบเจเดอร์ Official นะครับ ตอนนี้ก็อัปเดตข่าวทั้งกกอกแล้วก็วังเยี่ยมนะฮะ พี่ๆเขาทำอะไรกันนะ อาจจะไม่ได้คอมเมนต์นะแต่ว่ากดไลค์ให้นะครับดูโฆษณาให้อยู่นะไม่ได้ดูฟรีนะฮะ ดูให้อยู่แต่บางทีก็ไม่ได้คอมเมนต์นะก็ตามข่าวนะครับแต่ละวันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับว่าดูว่ากิจกรรมทำอะไรกันบ้างนะฮะ ถึงไม่ได้ไปแต่บางทีก็ว่างก็แวบดูนะครับให้กำลังใจทุกคนนะครับ ช่วงนี้ เสร็จภารกิจเข้าบ้านครับไปอัปเดตกันต่อนะฮะดูข่าวกีฬาด้วยนะครับ ไข่นุ้ยยังติดใจรสชาติอยู่เลยครับ